สวัสดีครับ ผมตุลนะครับ กับช่อง Tarot with Tul ช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็จะกลับมาพบกันเวลาเดิมนะครับผมหนึ่งทุ่มนะครับผมกับคำทำนายดวงความรักในเดือนกันยายนนี้สำหรับชาวคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโดยจะแบ่งเป็นช่วงของคนที่มีคู่คนที่มีคนคุยและคนโสดนะครับสำหรับคนที่มีคนคุยจะเป็นคนที่เราโฟกัสอยู่นะครับผมถ้าคนที่โสดเนี่ยอาจจะมีคนคุยแต่ว่าเราไม่ได้โฟกัสหรือไม่ได้เตรียมขั้นที่จะเป็นแฟนกับใครนะครับผมอ่ะผมจะแยกให้เอาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผมอ่ะเราก็จะทำอ่าทำสคริปต์แยกเอาไว้ให้นะครับผมสำหรับท่านที่อยากจะดูเฉพาะช่วงของตัวเองก็สามารถกดเข้าไปดูในช่องคอมเมนต์แล้วก็กดที่ time skip เข้าไปดูในช่วงของตัวเองได้เลยนะครับผมอ่ะแล้วสำหรับในอ่าสำหรับในคลิปนี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนติดตามช่อง Tarot with Tul นะครับผมตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะมีการจัดกิจกรรมนะครับเป็นการไลฟ์สดขอบคุณแฟนรายการครั้งที่เก้านะครับผมในวันเสาร์นี้เวลาหนึ่งทุ่มนะครับใครที่มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับผมผมจะดูดวงให้ฟรีคนละหนึ่งคำถามทุกๆท่านนะครับผมในช่องทาง Facebook ส่วนตัวที่ผมลงเอาไว้ให้ในใต้ลิงก์นี้นะครับผมมาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับผมสำหรับท่านที่มีเวลานะครับผมแล้วเดี๋ยวถ้าหากว่าผ่านกฎ YouTube ที่คนดูเกินหนึ่งเกิน สี่พัน ชั่วโมงเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมีการจัดกิจกรรมแจกของรางวัลเล็กๆน้อยๆให้กับแฟนรายการด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับและสำหรับการติดตามร่วมสนุกรายวันนะครับผมก็ตามกติกานะครับผมกดติดตามแล้วบอกผมว่ากดติดตามแล้วนะครับผมแล้วก็ เขียนชื่อพร้อมอายุแล้วก็คำถามไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะรวบรวมเอาคำถามไปทำนายให้ในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกไว้ให้ด้วยนะครับว่าจะได้รับคิวในการทำนายเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับผมอ่ะแล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมว่าการทำนายของผมเป็นการตั้งจิตอธิษฐานของผมเป็นฝ่ายเดียวนะครับผมและเป็นการดูดวงแบบส่วนรวมนะครับผมดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดๆในชีวิตนะครับผมและถ้าว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือว่าทาง ทาง Facebook ส่วนตัวหรือว่าทางแอดไลน์ของผมได้เลยนะครับผมหรือว่าทางเฟซทางแฟนเพจก็ได้นะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับผมกับดวงของความรักในเดือนกันยายนนี้สำหรับคนที่มีคู่ที่เกิดในวันศุกร์ด้วยนะครับ ขอดวงความรักของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับในเดือนกันยายนนี้สำหรับคนมีคู่ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักสำหรับคนมีคู่นะครับที่เกิดในวันศุกร์นี้ด้วยนะครับผม ดวงความรักสำหรับคนมีคู่นะครับผมก่อนที่จะเข้าสู่ในเดือนกันยายนเนี่ยคุณรู้สึกว่ามีลักษณะของการที่ถูกอกถูกใจกับคู่ของคุณมากๆนะครับผมเหมือนกับว่าคู่ของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดีแล้วก็เป็นลักษณะที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับ เป็นอาจจะเป็นหนึ่งในเนื้อคู่หรือเป็นคนที่คุณตัดในไม่ขาดในชีวิตเลยนะสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่คุณกำลังคบอยู่ในช่วงนี้เลยนะครับผมดูเหมือนว่าเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีการดูแลคุณเป็นอย่างดีในเรื่องของความรักความเอาใจใส่การเอาอกเอาใจความอะไรต่างๆนะค่อนข้างที่จะหวานกันค่อนข้างจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยเขาแบบว่าเป็นพิเศษกับคุณดูแลห่วงใยแล้วก็ไม่ไปไหนไกลจากคุณเลยนะค่อนข้างที่จะมีความรักที่ดีนะครับผมในช่วงประมาณปลายเดือนสิงหาก่อนที่จะเข้าสู่ในเดือนกันยายนนี้นะครับผมแล้วพอเข้าสู่ในช่วงต้นเดือนความรักของคุณก็ยิ่งหวานซึ้งโรแมนติกเข้าไปอีกนะครับผมแต่ถามว่ามีเรื่องหรือมีปัญหาเข้ามามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความหึงหวงอาจจะเป็นเรื่องของลักษณะถ้าไม่แฟนคุณหึงคุณมากเกินไปคุณก็อาจจะหึงหวงแฟนคุณมากเกินไปนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันตั้งอยู่บนพื้นฐานของความรักนะครับผมเพราะเขาค่อนข้างที่จะรักคุณมากค่อนข้างที่จะห่วงคุณมากค่อนข้างที่จะเหมือนเหมือนกับว่าคุณแทบจะกระดิกตัวไปไหนไม่ได้เลยนะครับผมถ้าเป็นลักษณะที่ถ้าไม่ใช่คุณหึงเขาเขาก็หึงคุณนะแต่มีความเป็นไปได้ที่คู่ของคุณนะจะหึงคุณมากกว่านะครับเหมือนว่าเขาจะค่อนข้างที่จะห่วงคุณมากเหมือนคุณแทบจะกระดิกตัวไปไหนไม่ได้เลยนะครับแต่เขาก็ดูแลเอาใจใส่คุณดีเป็นการตอบแทนนะครับผมแต่ว่าข้อข้อที่มันมีแบบว่าเป็นข้อนิดนิดนึงนะครับผมก็คืออาจจะออกรูปแบบว่าห่วงมากเหมือนกับใครนี่แทบจะมายุ่งแทบจะมาแตะตัวคุณไม่ได้หรือไม่ตัวคุณนั่นแหละครับผมก็เป็นฝ่ายที่ค่อนข้างจะมีความหึงหวงค่อนข้างจะมีความห่วงเขามากเป็นพิเศษนะครับผมเพราะว่าคุณรู้สึกว่าเออเขาคนเนี้ยคนที่คุณกำลังคบอยู่ในขณะนี้นะครับผมเป็นเป็นคนที่คุณขาดไม่ได้จากชีวิตนะครับผมคุณก็เลยมีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะหวงค่อนข้างจะรักค่อนข้างจะมีอะไรค่อนข้างจะเป็นพิเศษเลยนะครับผมสำหรับในเดือนกันยายนนี้นะดวงความรักของคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยค่อนข้างจะเบ่งบานค่อนข้างที่จะ ดูโรแมนติกค่อนข้างที่จะมีความรักความหวงความห่วงอะไรต่างๆซึ่งกันและกันเป็นอย่างสูงนะครับผมแล้วก็ในเดือนกันยายนนี้เป็นช่วงที่ความรักของคุณเนี่ยก็ราบรื่นนะครับผมราบรื่นแล้วก็ในเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับพุ่งทะยานไปข้างหน้านะครับผมเรื่องการเงินการทองก็ค่อนข้างจะส่งเสริมกันดีนะครับผมว่าถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์เลยนะครับผมว่าว่าเปิดออกมาห้าใบเนี่ยท่านยกเว้นในเรื่องความหึงหวงที่อาจจะมีมากเกินไปนิดนึงนอกนั้นเนี่ยก็แทบจะไม่มีอะไรที่เป็นข้อตำหนิเลยนะครับผมค่อนข้างจะเป็นเดือนแห่งความรักที่ค่อนข้างจะดีสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับผมสำหรับเดือนกันยายนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมดูให้ต่อนะครับผม โอ้ โอ้ปัญหาของคุณสองคนเลยนะครับผมมีแค่เรื่องเดียวเลยนะครับผมความหึงความหวงความระแวงมากเกินไปนะครับผมนอกนั้นเนี่ยคุณแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับผมเหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะรักกันดีค่อนข้างที่จะเป็นอ่าเป็นข่าวดีของกันและกันนะครับผมแต่ในบางคู่เนี่ยมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะครับผมอาจจะเป็นเรื่องของการไม่ค่อยมีเวลาทำให้คู่ของคุณเนี่ยเกิดความรู้สึกแบบว่าหึงหวงหรือเกิดความรู้สึกคิดมากหรือความรู้สึกอ่าการหวาดระแวงว่าเอ้ยเราไปทำอะไรหรือเปล่าแต่รู้ไว้เลยว่าลักษณะของคนที่คู่ของคนที่เกิดในวันศุกร์ในในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับแทบจะไม่มีเรื่องอะไรเลยเขาค่อนข้างที่จะรักค่อนข้างจะเอาใจใส่คุณดีค่อนข้างจะอะไรต่างๆดีนะครับผมแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันและกันนี่แหละครับผมว่าเป็นประเด็นหลักนะในบางคู่อาจจะอยู่ไกลกันในบางคู่อาจจะเหมือนกับแบบอาจจะได้แค่คุยโทรศัพท์หรืออาจจะได้อะไรต่างๆกันนะครับผมแต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยคู่ของคุณเนี่ยรักกันดีมากๆนะครับผมเพียงแต่ว่าปัญหาจากความที่ไม่ค่อยมีเวลาหรือเรื่องงานเรื่องอะไรที่ คนรักของคุณหรือกระทั่งตัวของคุณนะที่มันติดเนี่ยทำให้มันเกิดภาวะตรงนี้ขึ้นมานะครับผมทำให้เกิดภาวะความคิดมากความระหวาดระแวงว่าเอ้ย คู่ของเราจะไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าหรือว่าตัวของเราเนี่ยคู่เราอาจจะห่วงว่าเราไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าแต่ว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของการงานเรื่องของสิ่งที่คุณต้องทำแล้วก็เป็นเรื่องของเวลาที่อาจจะมีให้กันน้อยในบางคู่อาจจะอยู่ไกลกันแล้วมันก็เลยเกิดความคิดมากความระแวงความอะไรขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับผมถ้าคุณลดตรงนี้ได้นะเพราะตัวของคุณเนี่ยขึ้นมาทั้งตัวสี่เหรียญแล้วก็ขึ้นมาทั้งเก้าไม้เท้าเลยนะครับผมถ้าคุณลดมาในเรื่องของการคิดมากในเรื่องของความหึงความหวงทั้งไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเป็นคู่ของคุณถ้าลดตรงนี้ลงได้นะครับผมถ้าเป็นถ้าเป็นเกิดถ้ามันเกิดขึ้นกับคู่ของคุณคุณก็ส่งคลิปให้ดู ว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้มีอะไรแล้วผมยังรักกันดียังมีความหวานยังมีความรู้สึกแบบว่าเป็นส่วนเติมเต็มขึ้นซึ่งกันและกันแล้วก็ยังมีความรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนคุณน่ะคุณก็ยังรู้สึกได้ว่าเขาเป็นคนที่คุณขาดออกจากชีวิตไม่ได้อยู่นะครับผมเพียงแต่ว่าที่มันเกิดขึ้นหรือว่าอะไรต่างๆเป็นเพราะเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆที่คุณต้องต้องติดต้องทำธุระต้องทำอะไรต่างๆอาจจะไม่ได้ให้เวลาให้ความสำคัญกับเขาได้เต็มที่แต่ความรักความเอาใจใส่อะไรต่างๆเนี่ยยังมีให้กันเหมือนเดิมนะครับผมเพราะฉะนั้นอาจจะต้องลดความคิดมากลดความหวาดระแวงลดความหึงความหวงลงอีกสักนิดนึงแล้วคู่ของคนที่เกิดในวันศุกร์จะดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมถือว่าเป็นเดือนกันยายนที่ค่อนข้างจะดีแล้วก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่เป็นปัจจัยภายนอกนะครับปัจจัยที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นจากภายในของคู่ของคุณเองนะครับผมซึ่งเป็นลักษณะของการคิดมากเกินไปนะครับผมอาจจะต้องลดเรื่องความคิดมากเกินไปแล้วอาจจะต้องให้เวลาเอาใจใส่กันมากขึ้นนะครับผมและความรักของคุณและคู่ของคุณจะดีมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์สำหรับคนที่มีคู่นะครับผมถือว่าความรักของคุณค่อนข้างจะดีค่อนข้างจะหวานนะครับผมอาจจะต้องลดของเรื่องของความคิดมากความวิตกกังวลแล้วก็อาจจะต้องให้เวลาเอาใจใส่กันมากขึ้นแล้วคู่ของคุณจะดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับผม อ่าต่อไปนะครับผมสำหรับคนที่มีคนคุยบ้างนะครับผมสำหรับคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันศุกร์บ้างนะครับผมว่าเดือนกันยายนนี้คุณจะดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับคุณแล้วก็คนที่คุณกำลังคุยอยู่นะครับผม ขอดวงความรักของคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันศุกร์ในเดือนกันยายนนี้ด้วยนะครับผม สำหรับดวงความรักโอ้โหขึ้นใบเดียวกันเลยนะครับผมซึ่งมาเป็น Wheel of Fortune เป็นใบแรกเหมือนกันเลยนะครับผมสำหรับคนที่มีคนคุยนะครับผมอ่าในในคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับผมอ่าแปลว่าอะไรครับแปลว่าคนที่คุณคุยเนี่ยมีโอกาสพัฒนานะครับผมมีโอกาสพัฒนาความรักความรู้สึกแล้วก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นความรักไปได้ด้วยกันนะครับผมอ่ามีโอกาสที่จะเริ่มต้นความรักเริ่มต้นในสิ่งดีๆเริ่มต้นในอะไรต่างๆไปได้ด้วยกันนะครับผมมีโอกาสที่พัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยจากคนคุยเนี่ยเป็นคนรักได้ค่อนข้างจะสูงนะครับผมแต่ว่าช่วงเนี้ยคุณอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณไม่รู้สึกเหมือนไม่ค่อยมั่นใจเหมือนไม่ค่อยจะมั่นคงเพราะตัวคุณเองนะครับผมดูท่าทางแล้วคนที่คนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยไม่ทางตัวคุณหรือว่าทางคู่ของคุณเนี่ยอาจจะมีภาพของการที่แบบว่าเหมือนหวงชีวิตอิสระของตัวเองบ้างนะครับผมอาจจะมีโลกส่วนตัวของตัวเองบ้างนะครับผมแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงซึ่งกันและกันนะครับผมมีลักษณะของการมีภาพของการที่ค่อนข้างจะมั่นคงซึ่งกันและกันแล้วค่อนข้างที่จะพูดจากันรู้เรื่องพูดคุยกับคนของคุณเนี่ยค่อนข้างจะรู้เรื่องถึงแม้ใจหนึ่งลึกๆคุณจะยังมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเอ้ยยังเสียดายความโสดหรือว่า ยังรู้สึกแบบเอ้ยยังยังรู้สึกเหมือนไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยอะไรต่างๆนะครับผมแต่ว่ามาในเดือนกันยายนนี้นะครับผมคนที่คุณคุยด้วยอยู่จะเริ่มมีความชัดเจนกับคุณได้มากขึ้นนะครับผมแล้วก็มีเกณฑ์มีแนวโน้มสูงที่เขาจะพัฒนาจากคนคุยเฉยๆมาเป็นคนรักของคุณได้ค่อนข้างจะสูงเลยนะเหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะจูนกันติดแล้วก็ภาพของการที่ค่อนข้างจะไม่ชัดเจนหรือว่าดูแล้วแบบว่าเอ้ยเขาจะยังไงว่าเขาเจ้าชู้หรือเปล่าหรือเขามีคนนู้นคนนี้หรือเปล่าหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาจะค่อยๆทำตัวมั่นคงแล้วก็ชัดเจนกับคุณมากขึ้นนะครับผมหรือกระทั่งตัวของคุณเองก็ตามนะครับผมภาพของคุณที่ค่อนข้างที่จะยังห่วงชีวิตโสดอยู่ยังอะไรอยู่แต่ว่าคนที่คุณคุยด้วยอยู่เขาจะเริ่มที่จะแสดงความชัดเจนหรือว่าเริ่มที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยจะต้องมีคุณมาเคียงข้างแล้วนะครับผมในเดือนกันยายนนี้นะความไม่มั่นคงหรือความรู้สึกว่าเอ้ยคนที่คุณคุยอยู่จะเป็นยังไงหรือว่าเป็นอะไรยังแบบไหนเนี่ยคุณจะเริ่มต้นมีการพัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็จะเริ่มมีการอ่าแน่นแฟ้นกันได้มากขึ้นแล้วโอกาสที่คนที่คุณคุยอยู่เนี่ยจะพัฒนามาเป็นคนที่ใช่ของคุณเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะเพราะว่าไพ่ของคุณเนี่ยขึ้น Wheel of Fortune ทั้งทั้งในฝั่งของคนที่อ่าคนมีคู่แล้วก็มีคนคุยเลยนะครับผมขึ้นมาใบใบใบเดียวกันเลยนะครับผมก็คือมีโอกาสสูงนะที่คนที่คุณกำลังโฟกัสหรือคนที่คุณคุยเนี่ยจะมีการพัฒนาแต่ว่าเขาจะมีการพัฒนาไม่ได้มาแบบว่ารูปแบบหวานโรแมนติกหรืออะไรนะครับผมเขาจะมีลักษณะของการที่เป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษาเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นอะไรต่างๆให้คุณได้นะครับผมแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยละทิ้งความรู้สึกที่บอกว่าอยากจะอยู่คนเดียวหรือความรู้สึกที่ยังรักชีวิตโสดยังหวงชีวิตโสดของคุณไปได้นะครับผมในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้สำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมดูให้ต่อนะครับผม อืม <laughs> มีโอกาสสูงเลยนะที่ว่าคนที่เกิด ในวันศุกร์เนี่ยที่ความรักความอะไรต่างๆของคุณนะครับผมกับคนที่คุณคุยอยู่ครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่าเป็นเป็นเป็นลักษณะคนไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะครับผมมีโอกาสสูงที่เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแล้วก็มองไปถึงเรื่องของการสร้างครอบครัวในเรื่องของการที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณได้ค่อนข้างจะสูงเลยนะถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะมีภาพของการที่ค่อนข้างจะอ่าอะไรครับค่อนข้างจะไปนู่นไปนี่หรือค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณนะครับผมเพราะว่ามีไพ่ของตัว Knight of Wands ขึ้นมาแล้วก็มีภาพของ Knight of Swords ขึ้นมาเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลามัวแต่ว่าไปทำสมาธิมัวแต่ไปยุ่งกับเรื่องงงเรื่องงานอะไรต่างๆก็ตามนะครับผมแต่สิ่งต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มมาชัดเจนมากขึ้นแล้วก็เริ่มที่จะมีเวลาให้คุณได้มากขึ้นนะครับผมเพราะดูแล้วเนี่ยคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยปัญหาน่าจะเกิดทั้งทั้งมีคู่แล้วก็คนที่มีคนคุยนะครับผมน่าจะเกิดจากเรื่องการเรื่องงานนะครับผมไม่ว่าไม่คุณก็คู่ของคุณนะครับผมอาจจะมีลักษณะของการที่ทำงานมากเกินไปแล้วทำให้เกิดความรู้สึกแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะครับผมพอไม่มีเวลาให้กันมันก็เลยเกิดมีรู้สึกถึงความไม่มั่นคงหรือว่าเกิดความรู้สึกว่าเออมีคำถามขึ้นมาว่าไอ้คู่ของคุณเนี่ยจะชัดเจนกับคุณหรือเปล่าหรือว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขาจะเอายังไงนะครับผมแต่ว่าคุณจะได้มีการพูดคุยกันมากขึ้นในเดือนกันยายนนี้นะครับผมแล้วคุณก็จะมีลักษณะของการที่ พูดคุยแล้วมันไปข้างหน้านะครับผมอาจจะมีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะมีเวลาให้กันได้มากขึ้นแล้วก็ค่อนข้างที่จะปรับจูนความเข้าใจว่าเออถ้าหากว่าคุณจะไปต่อกับฉันหรือว่าถ้าคุณจะไปต่อกับผมเนี่ยมันจะต้องมีเวลาให้กันได้มากกว่านี้นะเรื่องงานเรื่องความรักเนี่ยคุณจะต้องแบ่งเวลาให้มันถูกต้องนะอาจจะคุณมีทำงานก็จริงแต่ว่าคุณก็ต้องเผื่อเวลามาให้กับดูแลในเรื่องความรักแต่คุณจะมีการปรับจูนกันได้มากขึ้นนะครับผมทำให้ความรู้สึกแบบว่าไม่มั่นคงหรือความรู้สึกแบบว่าเอ้ยจะเอายังไงดีเนี่ยมันจะเริ่มค่อยๆหายไปนะครับผมในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้และคุณก็จะมีความชัดเจนกับความรักมากขึ้นนะครับผมเวลาที่ไม่ว่าจะเป็นคู่คนที่คุณคุยอยู่หรือกระทั่งตัวคุณเองก็ตามคุณจะมีการจัดสรรกันได้ดีมากขึ้นแล้วก็จะมีภาพของการที่เห็นความรักที่ชัดเจนได้มากขึ้นในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะครับผมถือว่าเกณฑ์ความรักของคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับผมทั้งคนที่มีคู่และคนที่มีคนคุยเลยนะครับผมถือว่าเกณฑ์ความรักค่อนข้างจะดีนะแล้วก็มีทิศทางที่ค่อนข้างจะคืบหน้าไปข้างหน้าแล้วก็คนที่คู่ที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันจะมีเวลาให้กันได้มากขึ้นนะครับผมก็จะถือว่าเป็นดวงความรักที่ค่อนข้างจะดีนะสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมดูให้ต่อมาถึงชาวโสดบ้างนะครับผม ขอดวงความรักของคนโสดที่เกิดในวันศุกร์ในเดือนกันยายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของคนโสดนะครับผม ที่เกิดในวันศุกร์นี้ด้วยนะครับผม ดวงความรักของคนโสดนะเหมือนกับว่าช่วงก่อนเนี่ยคุณก็มีลักษณะเหมือนกับการรอคอยนะเหมือนกับค่อนข้างที่จะรอคอยใครสักคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับผมแต่แล้วก็เหมือนจะมีใครสักคนนึงเข้ามาเป็นข่าวดีหรือเข้ามาเติมเต็มอะไรต่างๆให้คุณก็ตามนะครับผมแต่พอมาถึงประมาณช่วงต้นต้นเดือนกันยายนนี้นะครับผมกับมีเรื่องที่แบบว่าคนที่คุณเข้ามากับมีภาพของความไม่ชัดเจนแล้วก็ดูท่าทางเหมือนกับว่าจะเป็นคนที่ไม่ได้ถูกสเปคหรือว่าไม่ได้เข้าท่าสำหรับคุณนะครับผมอาจจะมีลักษณะของเขาพอคุณได้รู้จักเขามากขึ้นเนี่ยเขากลับมีภาพของการที่เป็นอ่าเป็นคนที่มีคนนู้นคนนี้เข้ามาเยอะถ้าเขาเป็นผู้ชายก็ออกเป็นผู้ชายที่แบบว่าดูเจ้าเสน่ห์เกินไปหรือว่าดูไม่ค่อยจะชัดเจนกับคุณนะอ่าคุณก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณปิดตัวเองไปเลยนะครับผม <laughs> ตอนนี้นะครับผมอ่ามาในเดือนกันยายนนี้มันจะมีลักษณะของคุณที่คุณไม่เอาใครนะครับผมคุณเหมือนกับว่าคุณเบื่อหน่ายกับความรักหรือว่าคนที่เข้ามาแต่ละคนหาคุณแต่ละคนเนี่ยดูแล้วเหมือนจะดีแต่พอได้สัมผัสได้อะไรต่างๆคุณรู้สึกว่ามันไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิดนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณก็เลยมีภาพของการที่ค่อนข้างที่จะไม่เอาใครนะครับผมว่าในเดือนกันยายนนี้นะเดือนความรักของคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีเรื่องมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่คุณรู้สึกไม่โอเครู้สึกไม่ดีไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยแล้วก็รู้สึก ความรักมาทำให้คุณวุ่นวายหรือว่ามาทำให้คุณปั่นป่วนกับชีวิตหรือว่าเป็นลักษณะของการที่ทำให้มันเกิดความไม่คาดหมายอะไรต่างๆขึ้นมานะครับผมทำให้คุณมีภาพของการที่ไม่เอาใครนะครับผมว่ามีเกณฑ์ที่ค่อนข้างคุณค่อนข้างที่จะปิดตัวเองแล้วคุณค่อนข้างที่จะ เหมือนกับไม่ไว้วางใจคนที่คนเข้ามาเลยนะครับผมถือว่าเกณฑ์ความรักของคนโสดเนี่ยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ผมก็ต้องอ่านตามหน้าไพ่นะครับผมมีเกณฑ์ที่ใครเข้ามาเนี่ยเขาจะทำให้คุณปั่นป่วนทำให้คุณแบบรู้สึกว่าเฮ้ยคุณไม่ไม่รู้สึกโอเคนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางที่ดีนะคุณอาจจะต้องรอให้ผ่านเดือนนี้ไปก่อนนะครับผมเพราะว่าคนที่เข้ามาอาจจะทำให้คุณเจอเรื่องที่ปั่นป่วนหรือปวดหัวขึ้นมาในชีวิตได้นี่ผมก็ต้องเตือนเอาไว้ตามหน้าไพ่นะครับผมอย่างที่ผมบอกให้นะครับผมเพราะว่าไพ่ของผมเป็นลักษณะของการเตือนนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้เนี่ยให้คุณระวังเอาไว้เป็นอย่างสูงเลยนะสำหรับคนโสดที่เกิดในวันศุกร์ในเดือนกันยายนนี้นะครับผมเพราะว่าเขาอาจจะมาทำให้คุณเจอกับความ วุ่นวายหรือว่ามาไม่ดีหรือว่ามาทำให้คุณเนี่ยเกิดความ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อะไรของคุณที่มันกำลังมาดีๆหรืออะไรต่างๆเนี่ยอาจจะทำให้คุณแบบว่าเจอกับความวุ่นวายความผิดพลาดความอะไรต่างๆนะครับผมซึ่งดูแล้วเนี่ยเขาน่าจะเป็นคนที่ดูแล้วเป็นคนเจ้าเสน่ห์ดูแล้วเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับผมแต่ว่าเขาคนนี้ให้คุณระวังเป็นจงหนักเลยนะครับผมเพราะว่าเขาจะมาทำให้ชีวิตคุณปั่นป่วนแล้วก็จะมาทำให้คุณเจอกับเรื่องผิดหวังหรือเจอกับความ อะไรอะครับผิดความคาดหมายไปหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมีเกณฑ์ต้องระวังนะต้องระวังคนที่จะเข้ามาหาคุณนะครับผมสำหรับคนที่โสดอยู่ในคนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนกันยายนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ให้ต่อนะครับผมพอไพ่ของคุณขึ้นมาเนี่ยประกบกันทั้ง Death ทั้ง The Tower เลยนะครับผมผมก็ต้องเตือนตามหน้าไพ่นะครับผมว่าให้ระวังคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะเขาจะเข้ามาทำให้ชีวิตคุณปั่นป่วนแล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยเจอความยากลำบากในเรื่องเกี่ยวกับความรักและอาจจะกระทบกระเทือนไปถึงเรื่องของชีวิตส่วนตัวคุณด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้ระวังให้จงหนักกับคนที่เข้ามาในช่วงนี้แล้วก็เข้ามาในมาดที่ดูดีด้วยนะครับผมเหมือนกับว่าเข้ามาเนี่ยตอนมาใหม่ๆเนี่ยเหมือนจะมาแบบมาดีเลยมาเต็มเลยมาเป็นข่าวดีให้คุณเลยแต่พอคุณได้สัมผัสหรือว่าได้ได้พูดคุยได้อะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิดนะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยต้องมีต้องให้ระวังคนที่เข้ามาให้จงหนักเลยแต่ว่าก็เป็นบางคนนะถ้าใครที่เข้ามาแล้วเอ้ยดูแล้วคุณดูแล้วว่าเขาดีเขาอะไรต่างๆก็ถือว่าดีไปนะครับผมแต่อันนี้เราเตือนเอาไว้นะครับผมแต่ว่าผมก็ดูตามหน้าไพ่นะว่าถ้าหากว่าให้ดูให้ดีๆถ้าเขาเข้ามาแล้วดีก็ถือว่าดีไปนะครับผมก็ถือว่าไพ่ทำนายผิดแต่ถ้าเข้ามาแล้วเข้ามาร้ายเนี่ยให้คุณ คิดไว้ก่อนเลยนะครับผมระวังไว้มันมันเหมือนกับว่ากันไว้ดีกว่าแก้นะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยไพ่มันก็ขึ้นมาเตือนแล้วผมก็เลยมีหน้าที่ที่ต้องอ่านแล้วก็ต้องเตือนกับคุณอีกทีนึงนะครับผมสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์สำหรับคนโสดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมดูให้ต่อนะครับผม โอ้ หูตายแล้ว ไพ่ออกมาไม่ดีเลยนะครับผมค่อนข้างจะแย่เลยนะแล้วเขาคนนี้จะค่อนข้างที่จะเหมือนกับคล้ายๆกับจะมาค่อนข้างมาตามตื้อมาตามอะไรต่างๆคุณเลยนะแต่ว่าเขาจะนำพาเอาความวุ่นวายมาให้ชีวิตคุณด้วยแล้วก็จะทำให้คุณสูญเสียอะไรบางอย่างไปเลยนะครับผมไม่ค่อยจะมาดีนะอาจจะมาแล้วก็ทำให้คุณเจ็บใจผิดหวังกับความรักหรืออะไรต่างๆนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอให้เบรกไว้ก่อนนะครับผมถ้าคุณเป็นคนโสดแล้วคุณยังไม่ได้เริ่มความสัมพันธ์กับใครถ้าใครที่จะเข้ามาหาคุณในเดือนกันยายนนี้ให้คุณเบรกความสัมพันธ์เอาไว้ก่อนหรือว่าถอยออกมาสักก้าวหนึ่งหรือสักครึ่งก้าวก็ยังดีนะครับผมไม่ว่าเขาคนนั้นจะมีคำหวานให้คุณแค่ไหนหรือว่า มาบอกว่าเหมือนจะมาทุ่มเทหรือจะอะไรให้คุณก็ตามแต่ว่ามีเกณฑ์ที่เขาจะมาทำให้คุณเสียใจทำให้คุณผิดหวังแล้วก็ทำให้คุณเจอเรื่องวุ่นวายปั่นป่วนในชีวิตมีโอกาสสูงเลยนะกับคนคนนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมีเกณฑ์ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามมีเกณฑ์ที่คนโสดนะครับผมคนโสดนะย้ำว่าคนโสดนะไม่ใช่คนที่คุณกำลังคุยกำลังโฟกัสอยู่นะครับผมถ้าคุณโสดแล้วก็ยังไม่ได้แบบโฟกัสกับใครนะครับผมแต่ว่าคนจะมีคนเข้ามาแล้วเขาอาจจะมาทำให้คุณปั่นป่วนกับชีวิตได้นะผมทำให้เพราะว่าไพ่ออกมาแต่ละใบเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานในทางลบหมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์นะครับผมมีเกณฑ์สูงว่าคนที่เกิดในวันศุกร์จะต้องระวังคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะครับผมในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้เป็นจงหนักเลยนะครับผมแล้วเขาก็มีภาพของการที่ค่อนข้างจะมาตื้อค่อนข้างจะมาวุ่นวายแล้วก็มาทำให้คุณปั่นป่วนกับชีวิตและทำให้คุณเจอกับงานที่ยากลำบากเจอกับความรักที่ค่อนข้างจะยากลำบากนะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับผมผมก็เตือนเอาไว้สำหรับคนที่เชื่อนะถ้าคนที่รู้สึกว่าดูหรือว่าคนที่ดูแล้วว่าเอ้ยเขาโอเคเขาดีแล้วอันนั้นก็ถือว่าดีไปนะแต่นี่ผมก็เตือนไว้ตามหน้าไพ่นะครับผมถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างที่ผมทำนายก็ถือว่าดีไปนะครับผมแต่ถ้าหากว่ามันเป็นอย่างที่ผมทำนายคุณระวังไว้ก่อนเป็นดีที่สุดเพราะอย่างน้อยที่สุดกันไว้ดีกว่าแก้นะครับผมอย่างที่ผมเตือนเตือนเอาไว้ในทุกๆคลิปนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ยังไงก็ต้องขอเตือนไว้สำหรับคนที่โสดในวันศุกร์ด้วยนะครับผมว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่มาทำให้คุณเจอความวุ่นวายแล้วก็ความผิดความคาดหมายในชีวิตนะครับผมเพราะฉะนั้นขอให้คุณเบรกไปก่อนหรือว่าขอให้คุณถ้าจะคบกับใครหรือจะคุยกับใครขอให้ดูให้ดีๆนะครับผมขอให้ดูให้ดีๆเช็คประวัติดูรายละเอียดเขาให้ดีนะครับผมว่าเขาเป็นยังไงมาจากไหนแล้วก็อย่าเพิ่งไว้วางใจเขาง่ายๆนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับผมเพราะว่าเขามีเกณฑ์ที่อาจจะมาทำให้คุณเจอความวุ่งยากว่ายากลำบากแต่ถ้าหากว่าเขามาแล้วมาดีอ่ะถ้างั้นก็ถือว่าถ้าคุณเช็คแล้วชัวร์แล้วก็ถือว่าดีไปนะครับผมเพราะว่าไพ่มันก็ไม่ได้บอกว่าตรงกับทุกคนนะครับผมอย่างที่ผมเตือนเอาไว้นะครับผมว่ามันเป็นการทำนายแบบ general แบบส่วนรวมนะครับผมอาจจะตรงกับบางคนหรืออาจจะไม่ตรงกับบางคนแต่ยังไงก็ตามเรากันไว้ดีกว่าแก้ยึดคำนี้ไว้เสมอนะครับผมสำหรับคนโสดที่เกิดในวันศุกร์นะครับผม อ่าแล้วสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายในดวงความรักในเดือนกันยายนนี้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ ในในคลิปนี้นะครับผมก็จบคำทำนายเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมตรงไม่ตรงกับใครยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมยินดีรับทุกความคิดเห็นนะครับผมแล้วก็ถ้าใครที่มีอะไรอยากจะให้ผมปรับปรุงช่องทางยังไงตรงไหนก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมแล้วก็ สำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมแล้วถ้าใครที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในความรักสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ